วันนี้แจกสูตรพล่าหมูย่างใส่แตงกวาครับ อันนี้เหมาะมากๆที่จะเป็นกับแกล้มนะเพื่อนๆ วิธีทำก็ไม่ยากเลยครับ เพื่อนๆดูคลิปแล้วสามารถทำตามได้เลย วัตถุดิบก็มีนิดเดียวหาง่ายๆในครัว รับรองรสชาติแซ่บปะไปเริ่มทำกัน จะเริ่มจากการหมักหมูจะใช้สันคอหมูครึ่งกิโลกรัม ใส่ผงปรุงรสลงไป 1 ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ 1 ช้อนโต๊ะ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยพริกไทยป่นอีกเล็กน้อยครับ หมักแค่นี้แหละครับเพื่อนๆ ใช้มือขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลย แจ็คจะยังไม่หั่นนะครับ เดี๋ยวเราอบแบบชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ ใครไม่มีหม้ออบหม้อทอดไร้น้ำมันก็ย่างบนเตานะครับ บางครั้งก็ย่างแค่เป็นน้ำตกนะครับ หรือจะย่างเกรียมก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบ สำหรับหมูย่างเนี่ยไม่ตายตัวเลยเพื่อนๆ ขยำเข้ากันดีแล้วเนี่ยเพื่อนๆหมักทิ้งไว้แค่ 15 นาทีก็พอ แล้ววันนี้แจ็คใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ปรับอุณหภูมิไฟไปที่ 200 องศา เวลา 20 นาที หม้อตัวนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อันนี้เป็นของแบรนด์ EcoWin ครบ 20 นาทีให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน แล้วก็อบต่ออีก 10 นาทีนะครับ เพียงแค่นี้หมูก็สุกแล้ว อย่างที่บอกวันนี้แจ็คจะทำเกรียมๆหน่อย ถ้าชอบแบบน้ำตกนุ่มๆอย่าอบนานนะครับ วันนี้แจ็คเอาแบบเกรียมๆหอมๆแต่ด้านในยังนุ่มสำหรับหมูเนี่ยเดี๋ยวแจ็คจะหั่นชิ้นเตรียมรอไว้ก่อน ใส่จานพักไว้ครับ ทีนี้มาหั่นแตงกวาครับแจ็คใช้ 2 ลูก ใครสะดวกหั่นหรือใช้มีด2คมฝานบางๆก็ได้นะ แต่วันนี้แจ็คจะผ่าครึ่งแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆครับ เวลาทานเนี่ยแตงกวาก็จะยังกรอบอยู่นะครับ แล้วก็ตะไคร้แจ็คใช้ 2 ต้น อันนี้ซอยรอไว้ก่อนเลย แล้วก็ต้นหอมครับแจ็คใช้ 2 ต้น อันนี้ก็ซอยรอไว้ก่อน พวกผักต่างๆเดี๋ยวเราจะซอยรอไว้นะครับ แล้วก็ผสมคลุกเคล้าในทีเดียว ผักชีไทยก็ใช้ประมาณ 1 ต้นครับ ซอยเล็กๆแบบนี้ได้เลยนะ เพิ่มกลิ่นหอม แล้วที่ขาดไม่ได้ครับสะระแหน่นี่แจ็คใช้ประมาณ 1 กำมือ อันนี้ก็ซอยเล็กๆนะครับ เพิ่มกลิ่นหอมดีมากๆ แล้วก็หอมแดงครับแจ็คใช้ประมาณ 4-5 หัว กระเทียมจีนก็มาซอยรอไว้เหมือนกัน 4 กลีบครับ เป็นกลีบใหญ่ๆนะสำหรับความเผ็ดแจ็คใช้พริกแดงจินดาประมาณ 6 เม็ดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดมากๆเนี่ยเพิ่มได้เลยครับตามชอบสำหรับการปรุงรสเนี่ยคลุกเคล้ากันง่ายๆเลยนะแจ็คใช้น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง วันนี้ใช้เป็นช้อนโต๊ะมาตรฐานนะครับ ถ้าบ้านใครใช้ช้อนแกงเนี่ยก็ใกล้เคียงนะครับ อันนี้ใช้ได้เหมือนกันสำหรับรสเปรี้ยวเนี่ยแจ็คใช้น้ำมะนาวคั้นสด 3 ช้อนโต๊ะ รสชาติจะให้เปรี้ยวนำครับ เพิ่มรสชาติด้วยผงปรุงรสครับ 1 ช้อนชา ส่วนอันนี้ผงชูรสครับ 1 ช้อนชา ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับ น้ำตาลทรายเล็กน้อย พอได้แบบนี้แล้วใส่หมูลงไปครับ ตามด้วยหอมแดงกับตะไคร้ แล้วก็พริกซอย คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ทำง่ายๆเลยเมนูนี้ รสชาติอร่อย ทานกับเบียร์เย็นๆนะอร่อยมากเพื่อนๆ และพอเราคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วเนี่ย ใส่แตงกวาตามลงไปได้เลยครับ เทลงไปทั้งหมดเลยนะ แตงกวาเย็นๆกรอบๆ ตามด้วยต้นหอมซอย ผักชีซอย แล้วก็ใบสะระแหน่ ง่ายๆแค่นี้แหละครับ เมนูนี้ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเบาๆ ให้รสชาติเข้าถึงทั่วๆ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆ หน้าตาสีสันน่าทานกลิ่นหอม เหมาะที่จะเป็นกับแกล้มนะครับ หรือจะทานกับข้าวก็ได้ตามชอบเลย สูตรนี้ได้ 1 จานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ กับแกล้มลงจานเบียร์ก็ลินพร้อมแล้ว เพื่อนๆลองเอาเมนูนี้ไปทำตามกันดูนะครับ มันทำง่าย แถมใช้เวลาทำเนี่ยไม่นาน รสชาติอร่อย พล่าหมูย่างใส่แตงกวา ถ้าชอบจดสูตรกดแชร์ไว้ทำตามนะครับ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ